ครับผม ก็ขอสวัสดีนะนักตกปลานะครับผม นักตกปลาช่อนปลาชะโดนะครับ วันนี้ ก็ผมก็จะมาแนะนำวิธี ใส่ตะกั่ว กับบอดี้กบยางนะครับผม แบบง่ายๆสำหรับ นักตกปลามือใหม่นะครับ ที่ สั่งบอดี้มา แล้วก็จะเอา ตัวเบ็ดใส่กับบอดี้นะครับผม ใส่วิธีง่ายนะครับผมวิธีการเจาะรูนะครับผม ก็จะมาแนะนำ ให้นาได้ฟังกันนะครับผมเป็นแนวทางนะครับ เผื่อมีนานๆนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ครับผมก็จะมีคีมนะครับผมคีมตัดแล้วก็มีบอดี้กบยางแล้วก็จะมี ชุดตัวเบ็ดนะครับแล้วก็จะมีลวด เส้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมเส้นเล็กๆนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็ตัดเลยครับผม แล้วแต่นาๆนะครับจะตัดสั้นตัดยาวครับผม เราก็ตัดเข้าไปแล้วครับผม ตัดเข้าไป ครับพอตัดลวดได้แล้วนะ ตัดลวดเสร็จนะครับแล้วก็จะมีเข็มหมุดนะครับผม เข็มหมุด1ชิ้นนะครับ แล้วก็เอาบอดี้มาครับผม แล้วเราก็เลือกตำแหน่งที่เราจะเจาะนะครับ ตำแหน่งที่เราจะเจาะ บริเวณปากนะครับผม แล้วก็ หาระยะเจาะดีๆครับผม ประมาณนี้แล้วก็ จิ้มเข้าไปแล้วผมแทงเข้าไปครับ แทงเข้าไปอย่างนี้ครับนะ นี่ ให้มันได้อย่างนี้นะครับแทงเข้าไปครับ หลุดนิดนึงครับผม จากนั้นนะครับผม พอแทงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา ลวดที่เราตัดเมื่อกี้มา ใส่แทงเข้าไปนะครับผม หารูที่เราเจาะนะครับ แล้วก็แทงเข้าไปอย่างนี้ครับ ง่ายๆครับผม แทงให้ทะลุมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก้นของบอดี้นะครับผม จากนั้นเราก็นำ ชุดตัวเบ็ดนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ กลัวคมเบ็ดปักมือเขานะครับ แล้วก็สอดเข้าไปที่ห่วงลูกหมุนนะครับ จากนั้นเราก็พับลวดนะครับผม พับแบบนี้นะครับ นี่ ให้แนบกับตัวนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับจากนั้นเราก็ ค่อยๆดึงเข้าไปนะครับผม ตอนนี้ก็ระวังมือนิดนึงนะครับ แล้วก็ เปิดคมเบ็ดเข้ามานะครับด้านนี้ จากนั้นเราก็ดูที่ปากครับผมเห็นไหมครับ ปากมันเริ่ม ทะลุขึ้นมาแล้วครับผม แล้วก็ดึงปุ๊บให้ลูกหมุนทะลุเลยนะครับ แค่นี้ครับนะ นั้นแล้วก็จัด ตัวคมเบ็ดให้อยู่ด้านหลังครับ แค่นี้นะครับผมก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับมือใหม่นะครับผมที่ต้องการ ใส่ตัวเบ็ดกับบอดี้กบยางนะครับผมลองทำตามคลิปนี้นะครับผมรับรองทำง่ายนิดเดียวครับสำหรับ มือใหม่ครับผมจากนั้นแล้วก็แค่ปลดออกอย่างนี้ แบบนี้ครับผม เป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับผม ง่ายๆครับผม ตัวต่อไปก็เช่นกันครับ แล้วก็ ยืดให้มันตรงเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตอนนี้ผมเจาะเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ แบบนี้ ทะลุออกมา แล้วเราก็ นำตัวเบ็ดมาครับ ง่ายๆครับผม เหมือนเดิมครับพับเข้าไปครับ แล้วก็ดึง แบบนี้ปึ๊บ ทะลุออกมาเลยครับ แล้วก็จัด โอเคนะครับผมก็ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ ฝากนะนะครับผมติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ